สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็พบกับ ดำอีกเช่นเคยนะครับผมกับช่องสารคดีบ้านนา อันนี้ก็ จะพามาดู กบแล้วก็ปลานะครับ แต่จะหาดูปลาเยอะกว่าเพราะว่ากบเราดูเยอะแล้ว นี่อันนี้กบก็ ตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูปลานะครับ ผมตัดหญ้ารอบๆบ่อกบนะครับ แล้วผมก็เอาลงให้ปลานิลนะครับ เป็นอาหารเขานะครับ นี่นะครับทุกคน ผม เอาหญ้าลงให้ปลานิลนะครับ ปลานิลแบบท้องป่องเลย เสียงกบ กบก็เริ่มร้องแล้ว ทุกเห็นทุกคนเห็นใบผักบุ้งไหมครับ บางใบก็ไม่สมบูรณ์นะครับ เนื่องจากปลานิลกินนะครับ ปลานิลเป็นปลากินพืชนะครับผม นั่นนั่นนั่นมีตัว ข้ามมาแล้ว มีหอยด้วย ปลานิลก็ครบ หนึ่งเดือนเมื่อสองวันก่อนนะวันที่สิบ ผักบุ้งที่ปลูกริม ริมบ่อนะครับ ก็ลามลง ข้างกลางบ่อแล้ว ทุกคนเห็นปลานิลไหมครับ เดี๋ยวผมให้ดู เขาจะขึ้นมาอยู่ นี่นี่ตรงนี้ครับ ผักบุ้งก็ เริ่มเยอะแล้วครับ โตเร็วมากครับผักบุ้ง ก็ให้ปลานิลกินนี่แหละครับ เราสามารถเด็ดยอดมันไปผัดได้ด้วยนะครับ ผักบุ้งน้ำ เดี๋ยวผมจะ เอ่อเอากล้องไปที่ปลานิลมันจะเป็นที่ข้ามของปลานิลนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ เป็น รอยเชื่อมนะครับ มันเป็นปูนข้างล่างนะครับ ก็เลยขุดลงไม่ได้นะครับ ก็เลยตรงนี้มันจะตื้นหน่อยครับ เดี๋ยวผมจะ เอากล้องไปใกล้ๆเพื่อให้ดูปลานิลมันข้ามมานะครับ มันกลัวผมนะครับ ทุกคน มันก็เลยไม่ข้ามมา เดี๋ยวผมไปถ่ายฝั่งนั้นให้ดู เดี๋ยวผมไปถ่ายฝั่งนั้นให้ดูนะครับ นี่ ฝั่งนี้ผมก็เอาหญ้าลงให้ปลานิลอยู่นะครับ ผมเอาลงทั้งบ่อนี้ก็เอาลง สี่จุดนะครับ จุดนี้จุดหนึ่ง จุดนี้ จุดนี้แล้วก็จุดนู่น บ่อยาว ประมาณสิบเมตร น่าจะเกินอยู่นะ <laughs> น่าจะเกินสิบเมตร ครับทุกคนผมอยากให้ทุกคนเห็นตัวปลานิลนะครับ แบบเขาท้องป่องมากเลย เขากินเยอะมาก ด้วยนะครับ ตัวเขาจะปรับเป็นเหมือนสีน้ำนะครับ จะขึ้นมาหายใจ บนผิวน้ำนะ นี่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 มีมีมีตัว ไอ กินใบผักบุ้งนะครับ ครับทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับช่องสารคดีบ้านนานะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมเพราะว่าเพิ่งทำคลิปแล้วก็ทำเกษตร นี่นะครับ เพิ่งเริ่มทำนะครับ อันนี้ผมก็ให้ทุกคนมาดูการเลี้ยงปลานิลนะครับ ผมเลี้ยงทำเป็นบ่อผ้าใบยาวๆนะครับ ขนาดความความกว้างของบ่อก็ประมาณ หนึ่งเมตรนิดๆนะครับเมตรหนึ่งนิดๆแต่ความยาวนี้ประมาณสิบกว่าเมตรนะครับ แล้วผมก็ปลูกผักบุ้งนะครับ ปลูกผักบุ้ง ริมริมบ่อนะครับ แล้วผักบุ้งมันก็จะเลื้อยลงไปในบ่อนะครับเพื่อเป็นอาหารปลานิลนะครับ ผมก็จะไม่ค่อยให้อาหารแบบ อาหารปลานิลสำเร็จนะครับ ผมจะให้เป็นนี่แหละครับพวกหญ้าพวกพืชน้ำนี่แหละครับ แต่ผมก็ให้บ้างนะครับไม่ใช่ไม่ให้เลยนะครับเพราะว่าเป็นจะได้เสริมๆกันไป ปลาก็อ้วนมากครับ ก็โตเร็วอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะทยอยลงคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับผม ช่วงนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสำหรับการเลี้ยงปลานิลฝาก กดติดตามช่อง สารคดีบ้านนาของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ